วันนี้อยู่ที่นิตะคอมพานีครับบริษัทเจลาตินแล้วก็บริษัทที่ค้นคว้าวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของคอลลาเจนอย่างลึกซึ้งและก็แท้จริงบริษัทหนึ่งอยากจะให้ทุกคนเข้าใจว่าคอลลาเจนที่มีคุณภาพเนี่ยมันประกอบไปด้วยเงื่อนไขอะไรบ้าง
There are many kinds of the collagen dipeptide, PO and OG. That's why we started to investigate.
PO and OG เป็นพันธะของคอลลาเจนที่แข็งแรงที่สุดในทุกๆเปปไทด์ของคอลลาเจนและก็เลยเลือก 2 ตัวนี้มา มันเป็นเปปไทด์ของอะมิโนที่ซ่อมเซลล์ผิวที่เสียหาย แล้วก็เสริมสร้างการกระตุ้นคอลลาเจนทำให้ไฟโบรบลาสต์เนี่ยกระตุ้นคอลลาเจนออกมาได้ดีขึ้น พูดง่ายๆคือซ่อมแล้วก็สร้างผ่านตัวพันธะของอะมิโนที่เรียกว่า PO แล้วก็ OG
In the beginning, that our company name is a Nitta Gelatin Glue Company.
Glue Company.
We make glue also from the gelatin for the industrial area, not for the edible. But also around the 1960, we started to use gelatin for edible use.
นอกจากการวิจัยค้นหาและพัฒนาก็คือการที่เราต้องทำทุกอย่างให้ควบคู่กันไปอย่างมีศักยภาพด้วยทั้งตัวสินค้าและก็ตัวบริษัทนี่คือหลักการของท่านประธานคนแรกผู้ก่อตั้งบริษัท วันนี้เราจะมาชง liquid คอลลาเจนแล้วก็มาชั่งกันให้เห็นเลยว่า สารอาหารที่ใส่ไปเนี่ยมีอะไรบ้าง หลังจาก cooling แล้วครับผมหน้าตาก็จะออกเป็นแบบนี้นี่ It's nice actually เขาบอกว่านี่คือคอลลาเจนธรรมชาติมากๆ ไม่ใช่คอลลาเจนที่เป็นผงหรืออะไรก็ตาม ซึ่งถ้าดื่มแบบนี้ได้จริงๆทุกวันเนี่ย healthy แน่ๆ ผิวดี ข้อต่อดี กระดูกดี แต่ว่าใครเล่าจะดื่มรสชาตินี้ได้ทุกวัน วันนี้ก็มีการเอาตัว finishing product ตัว concentrate และเป็นคอลลาเจนที่ผมทำเสร็จแล้วเนี่ยเอามาตรวจกับตัวโรงงานเขาอีกทีว่าค่าของคอลลาเจนในการดูดซึมที่ได้เป็นยังไง ค่า PO-OG ที่เราได้เนี่ยโดยมาตรฐานเฉลี่ย the average is
Only 10 or 20 ppm.
ปกติทั่วไปประมาณ 10 หรือ 20 ppm but what do we got?
Almost 20 times higher.
สูงกว่าเกือบ 20 เท่าในสูตรที่เราใส่ไป มันดีจนผมมั่นใจที่จะพูดได้เต็มปากว่าผมภูมิใจที่จะส่งมอบสิ่งเหล่านี้ให้กับทุกคนที่เหลือก็ฝากทุกคนรับไว้พิจารณาด้วยครับ